สวัสดีครับ วันนี้พามาชมลำไยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ไม่ทราบว่าสวนของท่านเป็นยังไงบ้างนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้ก็วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมีนาคมนะครับ ลำไยออกลูกสวยอยู่นะครับ ที่นี่อำเภอสันป่าตองนะครับ นี่ฮะ เพื่อเป็นการรายงานให้ท่านทราบว่าลำไยในเขตท้องที่อื่นเนี่ยได้ผลผลิตเป็นยังไงบ้างนะครับ การที่ลำไยออกลูกมากหรือน้อยนี่ก็จะมีผลต่อราคาลำไยนะครับของปีนั้นๆนะฮะปีไหนลำไยออกน้อยราคาก็จะถูกไปนะครับ ถ้าออกเยอะก็ล้นตลาดนะครับ เป็นเรื่องธรรมชาติ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขตอื่นลำไยของท่านออกลูกกันหรือเปล่านะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่าที่ไปดูมาอำเภออื่น อำเภอแม่วาง อำเภอดอยหล่อ ก็ผลผลิตติดดีเหมือนกันครับ ท่านใดอยู่จังหวัดลำพูน อยู่พะเยาเชียงราย ก็ลองรายงานเข้ามาครับว่าลำไยของท่านโซนโน้นออกกันดีไหม มีนอกฤดูบ้างไหมครับ ทางนี้ก็มีนอกฤดูเริ่มใกล้จะได้เก็บก็มีนะฮะ แต่ว่าอาจจะไม่ดกมากถึงขนาดนี้นะครับ โอเคครับ ก็เป็นตัวอย่างให้ทุกท่านได้รู้ว่าลำไยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ออกลูกเยอะกันขนาดนี้ ราคาก็ต้องรอลุ้นแล้วครับทีนี้ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมนะครับ ลำไยบ้านท่าน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ แล้วเจอกันนะครับ